รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการทำคอนเทนต์กันค่ะ ทำคอนเทนต์บ่อยไม่มีคนดูเราต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ปัจจุบันค่ะ content creator เกิดขึ้นมากมายนะคะ ไม่ใช่แค่คนที่มีสตูดิโอพันล้าน ถึงจะทำคอนเทนต์ได้แล้วนะคะ ปัจจุบันค่ะ แค่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเราเครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถทำคอนเทนต์ปังๆ แข่งกับบริษัทยักษ์ใหญ่หรือบริษัทเอเจนซี่ได้เลยทีเดียว ซึ่งตัวเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับการ creative content ของเราค่ะ แต่ถ้าเราเริ่มต้นทำคอนเทนต์แล้ว เรารู้สึกว่าครีเอทีฟของเราดีแล้ว แต่ยังไม่มีคนดูเนี่ย เราก็ต้องมาทำการตลาดกับคอนเทนต์ของเราค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราต้องทำอย่างไรบ้าง ข้อแรกนะคะ ต้องมาวิเคราะห์ค่ะว่าคอนเทนต์ที่เราทำเป็นสิ่งที่อยู่ในความสนใจของคนหรือเปล่า ต้องวิเคราะห์ก่อนค่ะว่าณปัจจุบันหรือณตอนที่เราโพสต์พวกคอนเทนต์ลงไปเนี่ยเป็นสิ่งที่คนทั่วไปให้ความสนใจอยู่หรือเปล่า หรือเป็นสิ่งที่เราสนใจอยู่คนเดียวนะ เราลองมาดูเทรนด์ค่ะว่าเทรนด์มันมาตอนนี้หรือเปล่า หรือเทรนด์มันไปแล้ว ถ้าเทรนด์มันไปแล้วเราก็อาจจะทำคอนเทนต์ใหม่ที่ตรงกับเทรนด์หรือตรงกับกระแสมากขึ้นนะคะ ข้อสองค่ะ คนเจอคอนเทนต์ของเราหรือยัง ถ้าคอนเทนต์เราน่าสนใจแต่ไม่มีคนดู อาจจะไม่ใช่เพราะคอนเทนต์เราไม่ดีนะคะ แต่เพราะว่าตัวอัลกอริทึมหลังบ้านของระบบต่างๆเนี่ยยังไม่รู้ค่ะว่าคอนเทนต์เราควรนำเสนอให้ใครบ้างนะคะ ก็อาจจะต้องทำการตลาดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำ ad หรือการแชร์ไปยังแหล่งต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ต่อมาค่ะ การทำ เอส อี โอ ค่ะ การทำ เอส อี โอ หรือ Search Engine Optimization นะคะ เป็นกระบวนการตลาดที่สามารถช่วยเพิ่ม traffic ของเราจากคนที่มา search คำที่เกี่ยวข้องได้นะคะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเราอยากทำคอนเทนต์แต่ไม่รู้จะทำหัวข้ออะไรดี เราลองไปดูค่ะว่าตอนนี้คนณปัจจุบันสนใจหัวข้อประมาณไหนบ้างนะคะ ข้อสี่ค่ะ การตั้งชื่อหัวข้อคอนเทนต์ค่ะ หัวข้อนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากอันดับหนึ่ง เวลาเราเลือกซื้อเนาะ โดยเฉพาะหนังสือนิยาย หน้าปกต้องปังค่ะ ต้องโดน ต้องดึง ต้องดูดเนาะ หัวข้อของคอนเทนต์ก็เช่นเดียวกันค่ะ หัวข้อจะเป็นการดึงดูดคนเข้ามาดูคอนเทนต์ของเรา เพราะสิ่งแรกที่คนจะเห็นก็คือปกและหัวข้อค่ะว่า หัวข้อน่าสนใจหรือเปล่า ปกดึงดูดขนาดไหน เช่นกันค่ะว่าถ้าเราตั้งไม่ถูกอาจจะลองไป research จากโพสต์หรือว่า Publisher Creator คนอื่นที่เขาตั้งนะคะ ว่าเขาตั้งเป็นอย่างไรกันบ้าง ข้อห้าค่ะ เนื้อหาของคอนเทนต์โดนใจคนแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาองค์ประกอบภาพประกอบเสียงเพลง องค์ประกอบเหล่านี้ค่ะล้อมรวมเป็นคอนเทนต์ที่คนจะสนใจ โดยคอนเทนต์นะคะ เน้นมากๆเลยค่ะ สามสิบ วินาทีแรก สิ่งที่เราพูดเนี่ยดึงดูดพอที่คนจะสนใจดูต่อหรือเปล่า ถ้าเขาอยากดูต่อก็จะมีโอกาสที่ทำให้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจลูกค้ามากขึ้นค่ะ และเรามาดูกันค่ะว่าเราจะหาคอนเทนต์ที่คนสนใจได้อย่างไรกันบ้างสำหรับ creator ที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเอ้ยจะหาคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาทำอย่างไรนะคะ เรามาดูค่ะว่าสังคมของเราพูดถึงอะไรอยู่ณปัจจุบัน เครื่องมือที่ช่วยในการหาคอนเทนต์ของเรานะคะ ง่ายๆเลยค่ะใช้ Google Trend ค่ะ trend dot google dot com นะคะ เป็นบริการของ Google ที่รวบรวมเทรนด์ยอดการค้นหารวบรวมคำ search ที่มีอยู่ในช่วงปัจจุบันเนี่ยมาเป็นแผนภาพหรือวิเคราะห์มาแล้วให้เราเข้าใจได้ง่ายว่าตอนนี้ในประเทศไทย หรือในจังหวัดต่างๆเนี่ยมีใครสนใจเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าเรายังไม่มีคำเฉพาะเจาะจงที่เราจะทำเราก็สามารถทำคอนเทนต์ดูเป็นหัวข้อ generic ว่าทั่วไปนะ ปัจจุบันมีใครพูดถึงอะไรกันบ้าง หรือถ้าเราจะเจาะจงไปเลย เราก็เพิ่มคำเป็น search term ค่ะ หรือเป็นคำเฉพาะในการค้นหาว่าสิ่งที่เรากำลังทำคอนเทนต์ที่เรากำลังทำเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วนะคะ การสร้างสรรค์คอนเทนต์เป็นสิ่งที่สนุกและไม่เคยหยุดนิ่ง ในบางครั้งค่ะ creator ที่เรากำลังหมดมุกเนาะไม่รู้จะทำอะไร ลองมาใช้เทคนิคตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Trend หรือการทำ เอส อี โอ เพื่อให้คอนเทนต์ของเราดึงดูดเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นด้วยกระแสที่กำลังเป็นอยู่ณปัจจุบันค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ